สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 888 กันแล้วนะคะพี่จ๋าฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่ต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ EP 888 ตอง 8 นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกค่ะพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่จ๋าปี 2512 ค่ะ ด้านหน้าติดกระจกนะคะพี่จ๋าด้านหลังมียันค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายขาวดำค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะติดกระจกนะคะพี่จ๋า 2512 ค่ะพี่ หมายเลขที่ 1 นะคะพี่จ๋า ยันหลังมีมานะคะพี่ นี่ค่ะ ปี 12 นะคะพี่จ๋า ติดกระจกด้านหน้าด้านหลังไม่ได้ติดค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าปู่เผือกปี 12 รูปถ่าย 500 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมจับขอบค่ะ หลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าปู่สุข 2466 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าปู่สุขพร้อมการเลี่ยมขอบ 800 บาทค่ะ หมายเลข 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรเกาะพะงันหมายเลข 3 ค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ 1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 3 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ พ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ แบ่งปันค่ะ หมายเลข 3 แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลขที่ 3 800 บาทค่ะ หมายเลข 4 เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าเบอร์ 4 นะคะพี่เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะ พ่อโหน่งเนื้อดินค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ขุนแผนเนื้อดินหมายเลข4ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เบอร์4แบ่งปัน600บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503ค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลข5หลวงพ่อแดงแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข6ค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข7เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์จอบใหญ่ค่ะพี่เม็ดไข่ปลามานะคะพี่จ๋ามีมาให้มองเห็นนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่7ค่ะ แบ่งปันอยู่600บาทค่ะพี่หมายเลข8เป็นจอบเล็กมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานเลี่ยมโบราณนะคะพี่ หมายเลขที่8ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ จอบเล็กนะคะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมค่ะพี่เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะหมายเลข8ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลขที่9นะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ นี่เลยค่ะพี่จ๋าเบอร์9นะคะพี่แบ่งปันให้พี่ FC ค่ะพระสมเด็จ600 บาทค่ะหมายเลข10เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข10นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่600 บาทค่ะ11เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆสวยๆนะคะพี่หมายเลข11ค่ะ หมายเลขที่11นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ นี่ค่ะพี่หมายเลข11นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะพี่พ่อแก้ว2459นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่2459ค่ะพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพ่อแก้วนะคะพี่แบ่งปันอยู่700บาทค่ะ13เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่หลวงพ่อทาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ เป็นเหรียญหล่อมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข13ค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋า700บาทค่ะ14เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ เนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข14นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่จ๋าพ่อคงปาดตาลนะคะพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะพี่2486ค่ะ หมายเลข15นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ16เป็นกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าพระกลีบบัวค่ะพี่หมายเลข16ค่ะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ นี่ค่ะพี่จ๋าพระกลีบบัวนะคะพี่หลวงปู่บุญค่ะด้านหลังมียันเก่าสวยค่ะพี่หมายเลข16ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ17เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มหมายเลข17ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่800 บาทค่ะหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะหลวงพ่อเดิมหูเชื่อมนะคะพี่นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า18 700 บาทค่ะ19เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านมาในเลี่ยมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่19 600 บาทค่ะ20เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาปี07ค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จ๋าพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าปี 2507 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า800 บาทหมายเลข 20 ค่ะ 21 เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะคะพี่ สมเด็จหล่อนะคะพี่จ๋าเป็นองค์เล็กนะคะพี่ หลวงพ่อสวงค่ะพี่จ๋า เนื้อทองผสมเก่าสวยเลยนะคะพี่ สมเด็จหล่อหลวงพ่อสวงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะพี่จ๋าพ่อสดถวายภัตตาหารมาในเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญถวายภัตตาหารค่ะพี่ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพ่อสดเก่าสวยค่ะ ไม่ชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า ยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ เหรียญถวายภัตตาหารหลวงพ่อสดค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่700 บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ปากน้ำมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานหมายเลข23 900 บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ พ่อคูณนะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC 700 บาทค่ะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่จ๋าอันนี้ถามเจ้าของเขามานะคะพี่หมายเลข 24 700 บาทค่ะ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน 5 ค่ะพี่จ๋าเสมาปู่เอี่ยมห่วงเชื่อมนะคะพี่ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมหลังยัน 5 ค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า หลังยัน 5 ห่วงเชื่อมค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC ค่ะพี่หมายเลข 25 นะคะพี่จ๋า 25 700 บาทค่ะ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ ใต้ฐานเดี๋ยวไปบ้านดูอีกทีว่ามีจานไหมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมว่าเอ้ยกราบขอโทษขออภัยครับพี่จ๋ารูปหล่อนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋า มีรอยจานนะคะพี่นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมมีรอยจานค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวดูใต้ฐานอีกทีว่ามีจานไหมนะคะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานมีจานนะคะพี่จ๋าอ่ะพร้อมเลี่ยมมีรอยจานเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่800 บาทค่ะหมายเลข27เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยมีรอยจานค่ะพี่จ๋า เหรียญกลมนะคะพี่พ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ พ่อกวยเก่าสวยมีรอยจานนะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมนะคะพี่มีรอยจานเก่าๆเลยค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่27นะคะพี่700 บาทค่ะ28เป็นพ่อกวยหลังหนุมานปี21ค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่ 2521ค่ะพี่จ๋าหมายเลข28นะคะพี่ เหรียญเก่าหมายเลข28หลวงพ่อกวยปี21ค่ะแบ่งปัน700บาทค่ะ29เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานออกวัดคูสลอดค่ะพี่จ๋าพ่อปานวัดคูสลอดนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหามาแบบเก่านะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ หมายเลข29แบ่งปันนะคะพี่600บาทค่ะ30เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปี16ค่ะพี่จ๋า เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะคะพี่2516ค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมลำปางค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข30พ่อเกษมลำปางเหรียญระฆังปี16ค่ะแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ31เป็นพ่อเกษมปี18นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ปี2518ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋า หมายเลข31ค่ะแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋า31นะคะพี่700บาทค่ะ32เป็นท้าวเวสสุวรรณงาแกะค่ะพี่จ๋าท่านท้าวเวสสุวรรณงาแกะนะคะพี่จ๋าแกะจากงาเก่าสวยค่ะพี่เทียบขนาดประมาณนี้นะคะพี่จ๋าเนื้อหารายละเอียดสวยงามเก่าๆค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่จ๋า แกะจากงาค่ะพี่หมายเลขที่ 32 ค่ะ ถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้นะคะพี่จ๋าอ่ะใต้ฐานมีรอยจานค่ะอ่ะวันนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ FC ที่ 900 บาทนะคะพี่จ๋าแกะจากงามีจานเก่าสวยค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 888 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า